อันโนะโนยะมามนเดโนยะตาภวัตนตุปะลคุณนาจัตุเววัตลาย

ตาขันจตวาเวจตวาธมาเวนะจะวสติปวันตุเจปวตุจาภังอาเวตสตาปัตตมปาโนเวนะจตวาติปวันตุเจ